ครับผมคนอีสานนอกเมืองครับมื้อนี้สิ มาบ้านบ่าวปุ๋ยครับมื้อนี้เป็นมื้อยกเสา ตั้งเสาครับแต่ว่าก็ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับเสาประมาณ10กว่าต้นครับ ด้านไฟไหม้ มื้อนี้ผมก็สิมามอบเงินให้บ่าวปุ๋ยครับที่แฟนคลับที่ส่งมาให้ ที่มาร่วมบริจาคร่วมด้วยช่วยกันครับ ครับมื้อนี้ก็ เป็นตั้งเสาขึ้นเบิดแล้วครับ เอาต้นนี้คือเอียงนะ แต่ก็ยังได้เอาได้ครับ นี่แหละ เฮ็ดน้ำเที่ยงอยู่แต่ว่าก็นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ เป็น ระยะเวลาเป็นหลายอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ได้ส่ำนี้แหล้วครับ ตั้งเสาก่อนแต่ว่าเหล็กยังก็สั่งมาแล้วล่ะครับ ครับพอดีก็มี ผู้เฒ่า มาผมสิมามอบเงินบริจาคที่ แฟนคลับ นะครับเด้อให้ผมอาจสิบ่ได้เอ่ยชื่อครับแต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆครับ คุณ เหล็กก็สั่งมาแล้ว เทื่อแรกผมก็บริจาคไปแล้วครับ 7,000 แต่ว่ามื้อนี้สิมาให้อีก 20,000 ครับก็สิ รวมทั้งหมดก็สิ 27,000 ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เพิ่น ตั้งอันนี้ซื่อครับ ตั้งแต่เขาเทปูนแล้วก็ได้สร้าง นะครับผลของ ก็ได้ยอดรวมบริจาคหลายเลยครับเทิงไทบ้านแหน่ เทิง ของช่องลูกอีสานแหน่ครับ ก็มาบริจาคผมก็สิได้ อันนี้ นี่ครับเหล็กก็สั่งมาไว้แล้วไม้ฝาเสละ ครับเสา แต่มื้อนี้ผมสิมาให้อีก 20,000 ครับ 20,000 บาทถ้วนเพราะว่าผมไปบริจาคไปแล้วอีกก่อนๆที่ไฟไหม้ที่แรกที่แฟนคลับส่งมา
เสียจักบาทละ5 5 ของได้ของกันเนาะกัดไปไกล
ขอถือไว้ก่อนเลย 20,000 เป็นรวม ผมบริจาคที่แรกก็7,000แล้วก็จะได้ยอดของผมก็สิ 27,000 นี่ที่มายกเสาซอยเฮียนบ่าวปุ๋ยนะครับกินข้าวได้หยังกินครับ
ก้อยงัวก้อยงัว
โอ้ก้อยงัวครับผม
ก้อยงัวเจ้า
นี่แหละอาหารที่แซ่บกว่าหมู่ก็เลย
อาหารสิงโต
แม่นอยู่หรอก
คืออาหารอีสานนี่ว่า
แม่น
อีสาน
เดี๋ยวสิกินไปเบิ่ง
อีสานเขากินเคยชอบกินอันก้อยงัว
อืมโอ้
อืม
ที่จ้างบ่อนรอยเลือดไหม
สุดยอดเลย
แม่น
สดเลือดไหลน้ำปากไหม
อืม
มันบ่มีมันบ่มี
บ่
จากอีสานเนี่ยของจากอีสาน
กินเลยแล้ว จะได้อยากครับอิ่ม คืนนี้ย่างหมู
ของอีสานเขากินประจำเขาเคยกิน
อืม ครับ
แต่ว่า
ซอยตั้งเสาซอยก็กินข้าวครับ
แม่น
อืม
มื้อนี้บ้านหมู่
อืม
หาหมู่ มายกเสาซอยแล้วก็
แม่นครับ ครับ
ตั้งบ่ได้หลายดอก
อืม
หาพี่หาน้อง
อืมแต่ทีมงานอาจสิบ่ ทีมงานบ่าวไทบ้านอาจสิแยกย้ายกันไปเฮ็ดงานครับผมก็เลยบ่ ครับบ่ได้ว่าหยังครับช่วงนี้หน้าเวียกหน้า ไร่หน้านาครับ
นี่ไหมมาพอดีละพอดีทุ่ม
อืม
ปลาน้องสาวเหรอ ก็ดีดอก ขอบคุณเบา
ไม่ไงไหมว่าถ่ายรูปน้ำลูกน้ำหลานเนี่ยเขาจะมอบ
เบาหยังก็
บ่าวไทบ้านนี่ล่ะ
เบาไทยบ้าน
เออทีมงานบ่าวไทบ้านกับแฟนคลับ
เพิ่น แฟนครับเพิ่นสนับสนุน
อืม
ในด้านการ
ฮะ บริจาค
บริจาค
ตายแล้วบ่นี่แล้วบ่นี่
บ่แล้ว
กำลังสัมภาษณ์
อืม
ได้พร้อมหลังพร้อม
อืม
ขางพร้อม
อืม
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 ถือว่าดีขอบคุณหลายๆในทีมงาน
อืม ครับครับผมก็ เอ้ย
ตายแท้บ่นี่
ละก็ได้ นี่ครับเงินอยู่นำ สมพ่อ ก็สิเป็นมื้อนี้ก็สิเป็นยอดเงิน20,000ครับผม
โอ้ขายหลุมเงินตัวนี้ว่าอยู่นี่
อืม
เออ
ก็หามาเนาะ
ครับ
มาถ่ายรูปน้ำกันได้หลายคนนี่แม่ไป
ดีตัว
เอาออกมาแต่แม่น่ะตี
มาไงไหมมา
มาถ่ายรูปเพิ่นแหน่เดี๋ยวสิ
แต่งตัวว่ากันยังไงไทยซะ
เอา จักสิเอานำ จั่งลงเฟซเด้อ
ว่าบ่รู้เรื่องเนี่ยน้องเคยครับลุงกับน้องเคยเลย
รอบ่รอกับยาดอก
อืม
บอกไปยังบ่จะไปเลย
นะครับ
มาไงไหมมา
พ่อปันกันนี่เบิ่ง
ถ่ายน้ำลูกน้ำหลาน
มาวันนี้คนนึง
อืม
นี่ลุงบ่มาบ่นี้
ครับปุ้ยแม่
ผู้นี้ว่าสิมามอบเงินนั่น
ฮะ
โตบ่มามอบ
ครับก็เงินจากแฟนคลับนั่นล่ะพ่อใหญ่
โอ้
ก็ได้มา20,000ครับมื้อนี้นะครับ
โอ้ก็ดีแหละ
อืม
รวมแล้วเป็น 27,000
ครับผม ครับผม
อันจะคือไว้หัวบ่ถือ
ทีมงานบ่าวไทบ้านก็ได้ยอดรวมกับ27,000ครับผมแล้วก็แฟนคลับทุกคนเด้อนี่ครับ ที่มอบเงินครับผม ครับ
ครับเอ้ย
ครับ
ขอขอบคุณทาง
ลูกเรื่องเด้อ
บ่าวไทยบ้าน
ครับ
ที่เพิ่นได้นำเงินมามอบ
ครับผม
ทางกันทีละ เฮ็ดจังไดล่ะมันเกิดอัคคีภัย นะครับ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆในทีมงาน
ครับ ครับผม
มันจะเกิดมันก็เกิด มันเกิดเอง
อืม
เอาบ่
อืมครับผม
ให้ยายหลุนเบ้า ให้ยายหลุนเบ้า
เว้าละเด
ให้พ่อเป็นตัวแทนมอบให้ครับ
้
<chuckles> ครับผม
คันเราอยู่เขาพูดบ่
โอเค
ขอบคุณหลายๆขอบคุณเบิร์ดสุคนขอบคุณ
ครับผม ครับผม
แฟนคลับ
ทีมงานเด้อขอบคุณแฟนคลับขอบคุณหลายๆ
อืม ครับ
ให้ธุรกิจรุ่งเรืองให้อยู่ดีมีแห้งเบิร์ดสุคนเด้
ครับ
อหาเงินลำๆรวยๆ
มันก็ได้มาครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับคือกัน
ใช่แฟนคลับมาบ่อย
นี่แหละแฟนครับนี่
โอ้แฟนคลับ <laughs> นี่ครับวิธีมอบก็ให้คุณพ่อมอบแทนครับนี่ครับ
ว่าเขาออก
ตั้งเสาเรียบร้อย
เอาเรียบร้อย
อืม อืม ครับ แบบ
ใช่ป่ะนี่
หาไม้
นี่ก็ ตั้งเสาแล้วก็สิ
เสียมเล็กเดี๋ยวทีมงานมาช่วยเหรอ
เชื่อมเหล็กพุ่นเด้อครับ แม่นครับหาตู้เชื่อมตู้หยังแต่ช่วงนี้ทีมงานไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดนาเบิดอยู่ครับ
มันค่างานเพิ่นคนเหรอ
เออก็เลยมีแต่ ผมกับบ่าวปุ๋ยครับที่ทีมงานมื้อนี้ ทีมงานบ่ว่าง นะครับเมื่อกี้ผมก็ให้คุณพ่อเป็น ตัวแทนมอบแทนครับผม อืม นั่นแหละ ครับบ่าวปุ๋ย
ค้อนปอนนั่น
อืม
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับ
อืม มันสิเป็น
ยินบ่ปากค้อนปอนนั่นเอาเพิ่มว่ามึงเอามาแล้วอยู่ไสนี่มาทุบนี่ให้ซุม เพิ่นว่ามึงเอามาว่าซั่น
อยู่นี่แหละอยู่น้ำนี่แหละ
เฮ็ดกับข้าว
หาใส่แล้วเห็นบัด
มาช่วยกัน
ของสงกรานต์นี่งั้นเนอะ
ใส่บ่มา ทุบ
โอ้ยจังเฮ็ดดอกเป็น
อืม
ทุบให้เอาเนี่ยง
ทูบอีหยังอยู่นี่
ทุบเดี๋ยวนี้แล้ว
ทูบอีหยัง
จากเอาเนี่ยงว่าค้อนปอนว่าซั่น มาโลด
ครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแฟนคลับที่ร่วมบริจาคทุกคนล่ะครับแต่ผมอาจสิบ่ได้เอ่ยชื่อเด้อครับเด้อแต่ว่าก็สิขอให้มีความสุขความ มีสุขความสุขยิ่งๆขึ้นไปครับผม เฮ็ด นะครับก็สิ ต่อไปก็สิเป็นการขึ้นโครงบัดทีนี้ครับนะครับผมสิรายงานรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับเด้อขอบคุณครับที่ติดตามที่
มองได้แน่แล้วเนี่ย
บริจาค
บอกได้
ด้วย ช่วยสร้างบ้านบ่าวปุ๋ย เฮ็ดเป็นบ้านชั้นเดียวครับ ครับก็ยอดรวมของทีมงานมาที่บ้านสิเป็น ในนามของผมนะครับก็สิเป็นแฟนคลับ ในของผมแหน่ใน นี่ หลายๆช่องครับแต่ว่าก็ขอบคุณคือเก่าครับจุดยอดรวมก็ได้27,000ครับผม ที่มาช่วย บ่าวปุ๋ย โอ้ <laughs> เรียบร้อยแล้วมอบแล้วเมื่อกี้นี่ ครับนะครับ บ่ได้ล่ะโอเค
ยังอยู่บ่
อืม นะครับผมขอบคุณหลายนะครับเด้อขอบคุณแฟนคลับทุกคนแหละครับที่มอบ
มื้อนี้มันก็สิได้ดิ่งตั้งหาแนวแล้วก็ผมไว้ละมื้อนี้ขึ้นโคกเหล็กนะ
แม่นก็สิได้
แม่นบ่แม่
ถม
เพราะว่าเฮาดิ่งในแนวแล้วก็เตะเหลี่ยมเตะหยังใส่ แล้วก็ถม
แม่นไป
ว่าถ้ากันสร้างเสียมมากอะเห็นตัวเล็กรวดแล้วบ่ได้ยากเด้
มันแม่นไฟต่อนั่น
ตัวไป
ต่อไปเลยนั่นโคกเหล็กนั่น
อืม
เพราะว่าวัดจากข้อตัวนี้ออกส่งเม็ดหนึงมันเท่าไหร่
จักอยู่ว่าสิเฮ็ดตัวไหน มาเอาลังมา
เพราะว่า
ท่อนปวนมาตอก
เฮาต่อไว้แล้วสิได้เก็บสีนะ
แม่น
มันเกิดเขาต้องเตรียมการด้วย
บ่ได้ยากเด้ล่ะ
แต่ว่าบ่ได้ขึ้นดอกมื้อนี่เหล็กนั่นแต่ว่ามันต่อไว้
มึงยากแล้วเว้ย
ฮะ ต่อนี่มาฮอดพักนี่อยู่
โอ้ทำ หลังไง
ว่าหลังนี้มันนี่
เอาบ่าวขามหวานนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าอีกทีนึง
<laughs>
ว่านี่เสาตั้ง
โอ้ย
ข้าไปคุยหลายแนวอยู่
เออบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เฮาค่ายากงานแต่ละคนก็เลยครับผม
บ่เดี๋ยวๆกำลังออกมาว่าซั่นเพิ่นเก็บของทำความสะอาดอยู่ <laughs> วันหลายว่าซั่น
เอาคือบ่บอกบ่บ่าวเดสิออกมาพอดีมัน
มาแล้วมาแล้วกำลังมาฮอด
บ่ อืม
แล้วผมเรียนนี้
การ นี่เราก็มาบ่ทันดอก <laughs> ยกเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วเราก็มาบอกเรียบร้อยแล้ววะ
4 เมตรแปด
มอบ ให้บ่าวปูได้ยอด20,000
สองตัวสองแปด16นี่
เรียบร้อย
ย่างจากนี้แล้วนี่
นะครับนี่ผมก็สิ มี อีกสิยอดเงินบริจาคแล้วก็สิมี แฟนคลับที่ มอบ เป็นเครื่องดื่มก็มีครับเดี๋ยวผมสิไปกับอัน อาหารการกินที่มาเฮ็ด ที่ทีมงานที่ชาวบ้านที่มาช่วยบ้านบ่าวปุ๋ยผมก็สิมี ไปซื้อหมูครับผมเพราะพอดีมี แฟนคลับที่ บริจาคมาให้เป็นเครื่องดื่มก็มีครับผมเป็น อาหารเป็นกับแกล้ม นะครับ เดี๋ยวก็สิมีหมูเดี๋ยวสิผมสิไปซื้อหมูมา ตัวหนึ่งครับ คือซื้อเป็นเนื้อหมูเลยก็ได้มาเฮ็ด ที่ ชาวบ้านหรือไผมาช่วยล่ะครับซุคนนะครับสิมาช่วยสิเป็นเครื่องดื่มเครื่องที่ ออกมา
เจ้าตั้งเสามันแล้วเชื่อมเหล็กแล้วบัดนี้
อืม
มันติดดำมันช่วย
โค้งไว้ก็ได้การแล้ว
นะเอามือเชื่อมล่ะ มือเชื่อมของแท้
นี่แล้วมาช่วย
<laughs>
นี่ไม่เห็นเลย
เดี๋ยว หมูเดี๋ยวสิไปถามก่อนจั่งไปจับเอา
เอ๊ะตะปูวะ
ตีแข็งแบบ
นี่
เดี๋ยวมันอยู่เลยเด็ดยัง
ครับ มาช่วยกันหลายเลยครับคนน้อยๆ
โอ้ย จับไก่ไปบนมาจับไก่ไก่อยู่บ่ได้
<chuckles>
เออ
นี่ไรเขาแล้วหรอวะ
ครับ
แล้ววะน่ะ บัวเด้อ
ไม่แม่นหยัง
ตีของแตกๆ
ตีแม่นใส่แต่ว่ามันอยู่นี่
เออ ไม่แข็งครับ
ไม่ค่าอีหยัง
ครับก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับเด้อที่มาช่วยที่ร่วมบริจาคช่วยบ่าวปุ๋ยครับ ขอให้เจริญขอให้มีความสุขหลายๆครับผม การงาน ครับ มีแต่ผู้นำเลยครับมื้อนี้ครับพอดีก็ให้คุณพ่อเป็นตัวแทนของผมมอบให้แฟนคลับตัวแทนแฟนคลับทุกคนแหละครับมอบให้ บ้านบ่าวปุ๋ยให้
ว่ามันสิง้อมันก็ตีบ่เที่ยงมันก็ง้อ
อันนี้ครับ เดี๋ยว ก็สิมี สิซื้อหมูมาให้ คนที่บ้านมาช่วยบ่าวปุ๋ยนะครับเด้อ เพราะว่า มีเพิ่นอยากให้บริจาคเป็นเครื่องดื่มก็มีเป็นเครื่องอาหารการกินก็มีครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับ
มันจะเข้ากล้องเลย
อ๋อ
ยี่ว่ายิ้มมากันนะ
เข้าแล้วเข้าเบิดแล้วถ่ายเบิดแล้ว <chuckles> ครับ
นี่ได้ โจรมาจะเล่าเจ้าถึงนับจับแล้ววัน
อืม <chuckles> นี่ครับโอ้ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้แหละครับ กำลังท่าบ่าวเดะๆอยู่ครับตอนนี้ ตอนบ่ายผมก็สิไปซื้อหมูมาอีกครับมาให้ ทีมงานให้ ญาติพี่น้องที่มาช่วยแหละครับที่มาช่วยเฮ็ดบ้านช่วยบ่าวปุ๋ยก็สิ เพราะว่า เพิ่นก็ให้เป็นออก เป็นเฮ็ดกับแกล้มเฮ็ดเป็นอาหารให้ทีมงานที่มาช่วยบ้านบ่าวปุ๋ยแหละครับก็ขอบคุณ ทุกคนแหละครับ
เห็นอยู่ข้างวันตัวมึง เข้ากันบ่นี่ดอกเดี๋ยวนึงเป็นดอกกลางบ่นี่
ครับเมื่อกี้ก็ให้ คุณพ่อเป็นตัวแทนมอบให้ครับผมเป็นผู้เอาเงินมอบ ตัวแทนของผมเองครับตัวแทนของแฟนคลับทุกคนนะครับเด้อที่ ให้คุณพ่อของผมเองครับบริจาคเพิ่นเป็นผู้มอบเงินให้ครอบครัวบ้านบ่าวปุ๋ยครับ ครับ ก็ได้ยอดรวมทั้งหมด27,000ครับเพราะว่า ผมเอามาให้แต่ก่อนไฟไหม้ที่แรกๆมาให้แล้ว7,000ครับบางทีก็มามื้อมอบอีกมื้อนี้ก็20,000ครับผม ครับ เดี๋ยวอีกตอนเที่ยงตอนบ่ายผมก็สิพากันไปซื้อหมู มาเฮ็ดกินครับซื้อหมูป่า มาสิ ญาติพี่น้องมาช่วยล่ะครับ มาช่วยเฮ็ดตั้งเสาตั้งหยังช่วยบ้านบ่าวปุ๋ยครับ นะครับ ครับมีก้อยวัวพร้อมเด้อครับ ก้อยงัวอีกนะครับมื้อนี้เดี๋ยวช่วงเที่ยงก็สิเป็น ฮะ โอ้ยถ่ายรถแล้วเนาะ ได้หมูได้หมู อืม ครับ เดี๋ยวจะบอกเขาปุ๋ยไปจับเอา ครับเขาก่อนครับ
ต้องถือเลย
อืม อืมเอามาขายได้จนอุ่นหยับ <laughs> แล้วช่วงเที่ยงสิมี หมูครับผม เป็นอาหาร เขาจับแต่ก่อนเที่ยงหมดแล้วเห็นไหม ไม่เคยกิน
เอาละ5 โมงกว่าไป
ก็เคยกิน ครับ
ครับผม
เดะๆมาแล้วครับ
เอาแต่มาแต่หน้าครับ
ครับ ข้ามเมียนของดิ ดาวละขามบานเนี่ยแล้วกิน
ครับ
จนแบบเนี้ย
ทำความสะอาด
จนเมีย ยังรถดินสิมาเทดินนะครับ
โอ้
กับสิซ่อมรถ ครับเมื่อคืนก็ บ่หนักปานใดครับเมื่อคืน
สองตันนี่แหละติ
2 ตัน <laughs> มอบเรียบร้อยครับเฮาก็มาบ่ทันคือก็ยกตั้งเรียบร้อยแล้ว <laughs>
เอาอัน ปุ๋ยเนี่ยมันกินหรอบ่
กินแล้ว ครับก้อยงัวบ่หึ่งมันคืนนี่ย่าง แซ่บๆอยู่ครับซึ่ง
เฮ้ผักกาดหิน
กินแล้วก็ฮีนขึ้นดังเลย
อืม อืม คล้ายๆกับอิหยังเกาะของอันญี่ปุ่นไหม มันเกาะ มันเป็นแก้วสีเขียวไหม
เนี่ย
มันเกาะ
แก้วสีเขียว จากซีฟู้ดป่ะ
หืม
ไม่รู้
วาซาบิ
โอ้โห วาซาบิซูชิป่ะ
อืมนี่มันคล้ายๆกันกับกินนั่น ผักกาด
อ๋อผมยังไม่เคยกินเนาะ
อืม มันเคยคือการซื้อจากขนมห่อละ10 บาท
แล้ว
อ๋อรสวาซาบิก็เลยชิมเบิ่ง
ครับ มาเลยครับมาขึ้นกับเนี่ยลงคลิปไปเลยครับ อาจจะ ไล่เลี่ยง ไปเรื่อยนะครับ อาจจะขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวสิมีช่วงเที่ยง เดี๋ยวหมูเด้อ
อืม
เป็ดหน้างานอยู่บ่ที่ไหนเสียวหมูมาขายได้เหรอ
อืม
สองตัว หมูปลา
เข้าใจละ
เฮ็ดนี่เนาะ ก็ เฮ็ดสิมาซอยเนี่ย กับพี่น้องมาซอยมากินน้ำกัน เครื่องดื่ม
ตอนนี้เขาก็มาตนาสิ
อืมโซ่บวกมาเลยเนี่ยนี่นั่นแล้ว บ่หอด
แล้วช่วงก่อนเที่ยงยัง เอาสิจับหมู
มันทันสวยเลย ไปโลดเดียวนี่พากันแล้วแล้วพากันไปเฮ็ดโลดมันก็ทันสวยดิ มันทันเที่ยง
ครับเบิ่ง แดดคักครับมื้อนี้ แดดร้อนแดดแต่เช้าพร้อม โอ้
เป็นใครเนี่ยแต่มันล้มจังหน่อย
ฝนบ่ตกเลยครับทาง หลายมื้อแล้ว ครับบ่าวเดะๆเพิ่นก็เลยรถ เท่นะครับคนก็เท่เด้ บ่าวเดะๆเพิ่นเบียร์สาดบอกกันครับ เมียซัดหม้ออยู่ว่าซั่น มาแต่เข้ามา
เลือดออกว่ะ
แม่งตี
นี่พอ
กามแล้วก็ตีเหลี่ยมนี่ตีเหลี่ยมนี้มาตีเหลี่ยมนี้มานี่
มันสิอยู่กับดิ่งอีกเทียนึงอยู่ดอก
เอออยู่เด็ดออกจากออกไปเว้ยอยู่ออกจากไป
เอาไป
ออกไปเลย ถูกป่ะ
ว่าที่เดินเที่ยวนะ ตัวนี้ที่อะไรมันก็ไปไอ้แน่น
ครับผมขอบคุณหลายครับติดตามช่องและก็ขอบคุณแฟนคลับเด้อที่ ทุกคนครับที่อาจจะบ่ได้เอ่ยชื่อ อันนั้นครับแต่ว่าก็ ขอบคุณ คนเก่าครับที่มา ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคช่วย ครอบครัวบ่าวปุ๋ยครับ ผมขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานครับแล้ว เดี๋ยวอีกสิมีสิไปซื้อหมูซื้อหมูซื้อหยังมาอยู่ครับ ซื้อเครื่องดื่ม ผม ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ